ประเด็นการเมืองวันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มที่รัฐสภากันก่อน อย่างสัปดาห์ที่แล้วก็ทราบกันดีนะคุณแววในที่ประชุมครม.ก็เรื่องของกาสิโนแต่กาสิโน 10% จริงๆแล้วมันคือ Entertainment Complex ใช่ไหมท่านผู้ชม วันนี้ประชุม ที่รัฐสภาก็ประชุมสมาชิกวุฒิสภานะคะปกติวันจันทร์ของสมาชิกวุฒิสภา ทางฝั่งของอาจารย์นันทนานันทวโรภาสซึ่งอาจารย์ก็เป็นสวนะคะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อเสนอการจัดตั้ง สถานบันเทิงครบวงจรเขาบอกว่ายังไงนะ
โอ้อันนี้นะคะก็ต้องย้ำว่าอบายมุขไม่ใช่คำตอบของเศรษฐกิจยั่งยืน แล้วก็ให้ไปดูตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะสวนันทนาก็แสดงความคิดเห็นเรื่อง Entertainment Complex เนี่ยนะคะบอกว่าหากรัฐบาลผลักดันเรื่องนี้จริง เธอพร้อมร่วมให้ข้อมูลแล้วก็แสดงจุดยืน เพราะถือเป็นเรื่องสำคัญที่กระทบต่อเยาวชนและอนาคตของประเทศ ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว แล้วก็ยังบอกว่าในเรื่องของการทำข้อเสนอทำประชามตินะคะสวนันทนาบอกว่าการทำประชามติในปัจจุบันใช้เงินจำนวนมากและซับซ้อนทำให้เข้าถึงยากหากมีการปรับแก้กฎหมายประชามติให้เรียบง่ายและประหยัดงบประมาณ เห็นด้วยที่จะถามประชาชนในประเด็นสำคัญเช่นนี้ สำหรับคำพูดของคุณทักษิณ ชินวัตรที่ระบุว่า Entertainment Complex จะช่วยเพิ่มรายได้ของคนไทยสวนันทนาบอกว่าการแสดงความคิดเห็นในลักษณะนี้ต้องมีความชัดเจนว่าพูดในฐานะใด พร้อมย้ำว่าเศรษฐกิจยั่งยืนต้องเริ่มจากการเมืองและรัฐธรรมนูญที่ดี ไม่ใช่การผลักดันอบายมุขขณะที่สวอีกท่านหนึ่งก็คือคุณเทวฤทธิ์มณีฉาย ก็เสริมว่าหากนำกิจการดังกล่าวขึ้นมาบนดินควรมีการควบคุมและเก็บภาษีอย่างรัดกุม เพื่อป้องกันช่องโหว่และลดปัญหาการเก็บส่วยใต้ดิน ซึ่งการออกแบบระบบที่รัดกุมจะช่วยให้สามารถตอบโจทย์ทุกฝ่ายได้อย่างเหมาะสมค่ะ
ทีนี้เนี่ยอีกคนนึงนะอีกคนนึงก็คือคุณนนท์ไพศาลลิ้มเจริญกฤษเป็นสสนนทบุรีพรรคประชาชนก็บอกว่าเรื่องของพรบสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยร่างกฎหมายเนี่ยขาดมาตรการป้องกันการฟอกเงินที่ชัดเจนไงแม้จะแต่งตั้งเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ให้ร่วมเป็นกรรมการนโยบายแต่กลับไม่มีบทบัญญัติใดที่ระบุถึงอำนาจหน้าที่ของปปง.ในการตรวจสอบนอกจากนี้คณะทำงาน 11 คนตามมติครม.เมื่อวันที่ 4 มิถุนายนปีที่แล้วก็ไม่มีผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันการฟอกเงินหรือจัดการผลกระทบทางสังคมแม้แต่คนเดียวก็ขอฝากถึงรัฐบาลการทำ Entertainment Complex และคาสิโนควรทำให้รัดกุมรอบด้านไม่ให้เป็นแหล่งฟอกเงินของมิจฉาชีพและรัฐบาลควรสร้างกลไกป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินโดยคาสิโนควรต้องมีการรายงานธุรกรรมการเงินควรกำหนดกฎหมายการทำ KYC เป็นมาตรฐานระดับโลกเป็นกระบวนการที่ใช้ในการตรวจสอบและยืนยันตัวตนลูกค้ารวมถึงตรวจสอบข้อเท็จจริงของลูกค้าหรือ CDD เพื่อประเมินความเสี่ยงความโปร่งใส ผมก็เริ่มไม่แน่ใจว่ากฎหมายที่รัฐบาลผลักดันนี้จะแก้ปัญหา หรือเพิ่มปัญหาให้กับประเทศ หรือบทบาทของรัฐบาลมีเพียงสนับสนุนทุกอย่างที่พ่อนายกเสนอ โดยไม่สนใจผลกระทบที่ตามมา ขนาดมีกฎหมายการรายงานธุรกรรมสถาบันการเงินยังไม่ทำตามเลย แล้วที่ทำคาสิโนเนี่ย แล้วที่นี่ทำกฎหมายคาสิโนแต่ไม่เขียนมาตรการไว้ในตัวบทกฎหมายใครที่ไหนจะทำให้คุณ
อืม
รัฐบาลต้องทำให้ดีกว่านี้ ถ้าฟังของฝั่งของพรรคประชาชนเนี่ยพรรคประชาชนเขาก็มีนโยบายเกี่ยวกับการทำเรื่องนี้เหมือนกันนะคุณแวว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราฟังที่ผ่านมาเนี่ยคือพรรคประชาชนเขาไม่ได้ออกมาค้าน แต่เขาหมายถึงว่าถ้าคุณทำเนี่ยคุณจะต้องเหมือนรัดกุมครอบคลุมหรือว่าทำให้ดีนะคะ ทีนี้ฝั่งพอพูดถึงพ่อของนายกทำให้เรานึกถึงใคร ผู้ช่วยหาเสียงก็คือคุณทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
คุณทักษิณเนี่ยไปภาคอีสานเด้อตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์เนาะไปนครพนมหนองคายแมันบ่แล้วก็ล่าสุดตอนนี้อยู่มหาสารคามบ้านข่อยเด้อมหาสารคามนี่ก็มีเป็นจังหวัด หนึ่งที่คุณทักษิณไปล่าสุดนี้นะคะ เข้าใจว่าไปประมาณ2เวทีแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา คุณทักษิณนะก็ไปหาเสียงช่วยผู้สมัคร นายกอบจ.ของพรรคเพื่อไทยนะคะไปที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามที่โดมเทศบาลอำเภอนี้เนี่ยพื้นที่เนี้ย ชัดเลยแมันบอพี่น้องทางเชียงยืนก็คือพื้นที่ของคุณสุทินคลังแสงนะคะแล้วก็เห็นไหมก็จะมีสสเพื่อไทยด้านหลัง
อืม
อันที่แน่ๆคุณโจ้ยุทธพงศ์นะคะอดีตสสเพื่อไทยนะคะที่โดมเทศบาลอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกด้วยแล้วก็มีคุณเยาวภาน้องสาวก็ลงพื้นที่ช่วยคุณพลพัฒน์จรัสเสถียรนี่อันนี้เขาเป็นพี่น้องกันกับคุณโจยุทธพงศ์ไงเป็นผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ.มหาสารคามซึ่งก็หาเสียงก็โดยมีนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีน้ำนั่นเองนะคะแล้วก็มีคุณสุทินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนี่ทางมหาสารคามนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณโจยุทธพงศ์จรัสเสถียรก็เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแล้วก็ประชาชนก็มารอต้อนรับแล้วก็ฟังการปราศัยอย่างเนืองแน่น คุณทักษิณเนี่ยปราศัยว่าขึ้นฮอดหลายแท้วันนี้มาเจอชาวมหาสารคามมีความสุขมาก มากๆพี่น้องต้อนรับวันนี้นั่งคุยกับผู้บัญชาการภาค 4เพิ่งย้ายมาใหม่จะเอาจริงเอาจังต้องทำให้ยาเสพติดหายไปได้ แล้วก็วันนี้ที่ตนมาจริงจังมากเมื่อก่อนไม่ได้จริงจังมากเพราะไม่รู้ว่าต้องใช้ประโยชน์จากการเมืองท้องถิ่นมากเช่นนี้แต่วันนี้เราได้รู้ว่าต้องพัฒนาคนโดยใช้กลไกอยู่ในท้องที่รู้จักพี่น้องอย่างดีเพื่อคัดคนที่อยากพัฒนาตัวเองในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์แล้วคุณทักษิณก็พูดถึงคุณยุทธพงศ์ด้วยว่าตนใช้งานเยอะจริงๆ
อืม
ปีนี้เกือบให้เป็นรัฐมนตรีว่าการแล้วเอาไปฟังประเด็นแรกจากเวทีแรกของวันนี้กันก่อนค่ะ
วันนี้เนี่ยเห็นชัดครับว่าเราจะต้องพัฒนาคนคือพี่น้องทั้งหลายนี่แหละ เราจะต้องมีกลไกอยู่ในท้องถิ่น ที่รู้จักพี่น้องดี เพื่อจะคัด คนที่มีความอยากพัฒนาตัวเอง ในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อย่างเช่นคนทำกับข้าวเก่ง อยากจะทำกับข้าวฝรั่งได้ญี่ปุ่นได้ กับข้าวแขกได้เพื่อจะไปเป็นเชฟในโรงแรมใหญ่ๆหรือเป็นเชฟอยู่ต่างประเทศคนไทยทั้งผู้หญิงผู้ชาย ที่สวยและหล่อแบบไทยๆไม่จำเป็นต้องมีเงินแต่ง ไม่จำเป็นต้องไปทำผ่าตัดศัลยกรรมเป็นคนเกาหลี เราอยากได้ไทยแท้ๆ <laughs> นี่หูดังแมป จมูกแบนๆภาษาเหนือ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร ผมจะหา นางแบบระดับโลกมาช่วยฝึก ให้ แล้วก็จะเอาไปแข่งเพื่อจะมีโอกาสได้ทำงานเงิน นี่พวกฝรั่งที่มันเดินแบบระดับโลกนี่นะ มันเดินทีได้เป็นล้านนะจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ผมอยากจะได้ นักการเมืองท้องถิ่นที่เป็นเพื่อไทย เพื่อจะได้ช่วยกันคัด และพี่น้องก็จะได้ใช้นักการเมืองท้องถิ่นของเราส่งข้อมูลข้อความทั้งหมดไปยังรัฐบาลเพื่อจะได้คัดเลือกคนตัวแทนนะครับก็ คือ พี่ชายเขาคือโจ้ยุทธพงศ์เนี่ยผมก็ใช้งานเยอะ จริงๆเที่ยวนี้ เกือบจะให้เป็นรัฐมนตรีว่าการแล้ว ว่า พลาดนิดหน่อย นะแต่ว่ายังเป็นที่ปรึกษานายก ใช้พี่ชายใช้น้องชายใช้มาทั้งครอบครัวละ ไอ้นี่คนเชียงยืนภูมิใจไม่ว่ามีตัวแทนคนเชียงยืนเป็นถึงรัฐมนตรีกลาโหม โดยที่ไม่มียศเป็นพลเรือนเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้เห็นไหม อันนี้คือความสวยงามของระบอบประชาธิปไตย แล้วก็ รัฐมนตรี สุทินก็ทำหน้าที่ได้ดีและเป็นคนมีสปิริตสูงถึงเวลารัฐบาล พรรคจะต้องเปลี่ยนตัวสับตัวไม่เคยมีอาการไม่พอใจเลยเป็นคนมีน้ำใจมาก ตอนเป็นรัฐมนตรีก็มีแต่ทหารรัก วันนี้เนี่ยนะ พี่น้องครับ มหาสารคามก็มีอดีตรัฐมนตรีหลายคนละ นะเดี๋ยวก็จะมีอนาคตรัฐมนตรีอีกบ้าง
นี่นะคะคุณทักษิณก็ลงพื้นที่มหาสารคามก็ชื่นชมนะคะสำหรับอดีตรัฐมนตรีในพรรคเพื่อไทยนะส่วนประเด็น กาสิโนล่ะ
โอ้อันนี้ต้องพูดถึงเลยนะคะ เพราะมองว่าส่วนเรื่อง Entertainment Complex ก็มีคนไปพูดว่าจะเปิดคาสิโน แต่จริงๆ คาสิโนเป็นพื้นที่ไม่ถึง 10% ของ Entertainment Complex การที่บอกว่าเปิดคาสิโนนั้นบิดเบือน คุณทักษิณบอกแบบนี้นะคะ คิดเรื่องนี้ก่อนสิงคโปร์ตั้งแต่ตอนเป็นสมัยพรรคไทยรักไทยแล้ว คิดปุ๊บตอนนั้นก็มีคนค้านเลย แล้วก็บอกว่าคนค้านเนี่ยก็คือพวกที่มือถือสากปากถือศีลผลสุดท้ายสิงคโปร์ก็เอาไปทำก่อน ทำให้เขาเพิ่มรายได้และนักท่องเที่ยวเข้าประเทศเยอะ ของเราก็ได้แต่ทำตาปริบๆ แต่วันนี้คนเห็นด้วยและเข้าใจแล้ว ฉะนั้นเราควรทำ ไม่เช่นนั้นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน คนก็จะทำไร่ทำนาไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง สถานการณ์ในปัจจุบันคุณทักษิณบอกว่า ถือว่าย่ำแย่กว่าช่วงต้มยำกุ้ง เพราะต้มยำกุ้งข้างบนแย่แต่ข้างล่างยังแข็งแรง แต่วันนี้รากฐานมันทรุดมาก การซ่อมแซมยากขึ้น แต่ถือว่ายังพอได้ มั่นใจว่าทำได้ รับรองปี 70 กลับมารอบใหม่ ยัดมือใส่กระเป๋าไม่ได้ เพราะปี 70 จะเป็นปีที่เราเก็บเกี่ยวจากสิ่งที่เราทำรอบนี้ ขอให้พี่น้องไว้ใจ ให้มือตนในการทำงาน ผ่านมา 20 ปี ใครทำงานใกล้ชิดพี่น้องเท่าเพื่อไทย เวลามีปัญหาเศรษฐกิจก็ต้องเป็นเพื่อไทยมาแก้เท่านั้นค่ะ
ไปฟังประเด็นนี้กันหน่อยค่ะ
ที่นี่มีคนเล่นการพนันออนไลน์ไหม ไม่มากเท่าไหร่ใช่ไหม เล่นหวยไหม โอ้โห เล่นหวยอะไรบ้าง อ้าวใครเล่นหวยลาว ใครเล่นหวยฮานอย ใครเล่นหวยรัฐบาล โอ้หวยรัฐบาลเยอะ พี่น้องครับ ไอ้ที่บรรดาคนที่ให้หวยใบ้หวยทั้งหลายเนี่ยนะ อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อ เพราะว่าผมไปจับมาลายหนึ่งคือหวยฮานอย ปรากฏคนใบ้หวยเนี่ยคือหุ้นส่วนเขา มันทำการตลาดเพื่อให้เขาเล่นหวย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเชื่อเรื่องใบ้หวย นะครับไม่ต้องไปเชื่อหรอกขัดผิวผมก็ไม่เห็นเลข <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย หวยนี่จะเล่าให้ฟัง โอกาสถูกเนี่ย มันน้อย แล้วก็ถูกแล้วเนี่ย คนทำหวยโดยเฉพาะรัฐบาลก็ดีพวกนี้ก็ดีเขาต้องชักเปอร์เซ็นต์ไว้ ไอ้เรื่อง สถาน บันเทิงครบวงจร หรือเรียกว่า Entertainment Complex ที่เราพูดกันอยู่ทุกวันนี้ บางคนไม่ไปพูดคำว่าเปิดคาสิโน จริงๆแล้วเนี่ย สถานบันเทิงครบวงจรมันมีอะไรบ้าง มี ที่จัดคอนเสิร์ตมีจัดประชุมมีโรงแรมเป็นพันๆห้อง ลงทุนทีเป็นแสนล้าน เพราะนั้นเงินลงทุนจะไหลเข้าประเทศไทย อีกเยอะ แล้วจ้างงานแต่ละที่ 20,000 คน เงินเดือนขั้นต่ำ 20,000 บาท อันนี้คือจะเกิดสิ่งที่เกิดจ้างงานขึ้นเกิดการลงทุนขึ้น แล้วกาสิโนเนี่ยเป็นเพียงพื้นที่ไม่ถึง 10% ของสถานบันเทิงครบวงจร ไม่ถึง 10% นิดเดียว เพราะนั้นคนไปบอกว่ากาสิโนกาสิโน คือมันบิดเบือนคนพูดบิดเบือน พี่น้องรู้ไหมว่าผมคิดเรื่องนี้ก่อนสิงคโปร์ ตอนสมัยไทยรักไทย ผมคิดปุ๊บ ปรากฏประเทศไทยค้านทันทีตอนนั้น เพราะคนไทยยังไม่รู้เรื่อง โดยเฉพาะนำโดยไอ้พวกถือมือถือสากปากถือศีลเนี่ย ก็ออกมาค้านผลสุดท้ายสิงคโปร์ไปทำก่อน
นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นการปราศัยล่าสุดวันนี้นะคุณแววนะ ซึ่งคุณทักษิณเนี่ยจริงๆ ถ้าสังเกตนะคะ รอบนี้ที่ลงอีสานเนี่ยตั้งแต่นครพนมมาถึงหนองคายใช่ไหมวันก่อนแล้วก็ดิฉันว่ายังดูเบาลง
อืม
ดูซอฟต์ลงกว่ารอบก่อนๆที่ขึ้นเหนือนะคะ ก็ยังดูของไม่ขึ้น แต่เวที2ดูเหมือนของจะขึ้นละ ของมาละ เพราะว่าเมื่อกี้จะเป็นที่โดมเชียงยืนใช่ไหมอันโดมเทศบาลเชียงยืน ทีนี้อันหม่องที่2นะคะท่านผู้ชมคือลงฝึกกีฬาอเนกประสงค์สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคาม มีบางช่วงบางตอนคือคุณทักษิณเนี่ยพูดถึงย้อนสัมพันธ์จรัสเสถียรนะคะ ก็คือในพี่น้องสองคนน่ะก็คือคุณโจ้ยุทธพงศ์กับตัวของผู้สมัครใช่ไหมคะทีนี้มีท่อนหนึ่งนะ
อืม
ที่คุณทักษิณบอกว่า คุณทักษิณขึ้นปราศัยนะ อันนี้ขึ้นปราศัยบนเวทีเลย อันนี้คุณเต้นณัฐวุฒิไปด้วยนะคะ อันนี้เปิดอันนี้ช่วงเปิดเวทีนะ มีคนบอกผมว่าผมน่ะโกง ดิฉันอ่านตามคำพูดคุณทักษิณเลยนะ ดิฉันไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้น โกง จุดๆๆสิ ผมเข้ามาการเมือง 30 ปีที่แล้วตอนนั้นประกาศทรัพย์สินที่ปปช.ไม่บังคับ ผมประกาศมีทรัพย์สินกว่า 60,000 ล้านบาท เพราะทำธุรกิจสร้างเนื้อสร้างตัววันนี้โดนยึดไปยังไม่ร้องสักคำนะคะ เอาเป็นว่าไปฟังประโยคเต็มๆกันเองแล้วกัน เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
นี่นะบางคนมันบอกผมว่า โกง โกงพ่อมึงสิ ผมเข้าการเมืองเมื่อ30 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ย ประกาศทรัพย์สินโดยที่ปปช.ไม่บังคับเลย ผมประกาศทรัพย์สินผมมีตั้ง 60,000 ล้านวันนั้น 60,000 ล้านผมทำธุรกิจมาสร้างเนื้อสร้างตัวมา วันนี้ตนยึดไป 46,000 ล้าน ยังไม่ลอง สักคำหนึ่ง แต่เงินที่หากินมาแท้ๆแต่พวกนี้คำก็โกงสองคำโกงก็มึงตั้งกรรมการเฮงซวยมาสอบกูดีกว่า คำก็โกงสองคำก็โกงตอนที่กูรวยเนี่ยมึงยังพึ่งขอตังค์พ่อมึงใช้อยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่เดือดร้อน ถึงแม้จะเงินเดือน700เบี้ยเลี้ยงวันละ300ก็ไม่ได้เดือดร้อน แต่ว่าความสุขคือการทำงานให้บ้านเมือง
นี่คุณทักษิณก็ประโยคนี้แหละที่ถูกแชร์กันในตอนนี้นะคุณแววแล้วคุณทักษิณบอกต่อเลยนะวันนี้ตนน่ะไม่เดือดร้อน แม้จะมีเงินเดือน700 บาท 700 บาทแล้วก็มีอะไรนะค่าแรง300จากผู้ช่วยหาเสียงก็ไม่เดือดร้อนเพราะความสุขคือการทำให้บ้านเมืองและพี่น้องพ้นทุกข์คนสารคามหลังปี 70 หล่อสวยแน่เพราะมีตังค์แล้วมันหล่อมันสวยไม่ต้องไปศัลยกรรมมีตังค์แล้วผัวเมียก็ไม่ทะเลาะกันตอนไม่มีตังค์พูดจาอะไรหงุดหงิดไปหมดนี่นะคะแล้วคุณทักษิณเนี่ยแรงไม่แผ่วนะเวทีที่2อ่ะแล้วหาเสียงมาใช่ไหมตั้งกี่วันแล้วอ่ะที่ภาคอีสานนะคะก็เรียกว่าแน่นเลยแต่ว่ารู้สึกเหมือนกับ คุณทักษิณเนี่ยพูดถึงเกี่ยวกับ ที่เป็นประเด็นกันอยู่ใช่ไหมสนามกอล์ฟอันพายด้วยนะ นี่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอันนี้สัมภาษณ์นอกรอบที่ไม่ได้อยู่บนเวทีปราศัยเดี๋ยวไปฟังน้ำทรงน้ำเสียงท่าทางหลังจากลงมาจากพื้นที่เวทีหาเสียงกันหน่อยค่ะเกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็ว่าไปตามกฎหมาย ว่าไปตามกติกาเราอยู่ในกติกาก็ว่าตามกติกา กฎหมายว่าไงก็ว่างั้นแต่ว่าก็ต้อง กฎหมายก็ต้องเสมอภาค แล้ว ก็ผู้ที่ ได้รับผลกระทบก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเป็นไปตามกฎหมาย
ได้ติดตามราคาประเมินไหมครับเพราะว่า 77,000 ล้าน ถ้าเกิดทางกรมที่ดินเขาไม่สามารถจ่ายได้ก็ต้องของงบกลางแล้วก็อาจย้าย
ไม่คงไม่ใช่หรอกครับอัดยายไม่ซื้อขนมยายเพราะว่าอัดรัฐบาลก็คืออัดรัฐบาลอัดเอกชนก็เอกชน ทีนี้ คือไอ้เรื่อง มันต้องอยู่ที่ว่ามันใครจะเป็นผู้รับโอน ถ้ากรมที่ดินเป็นผู้รับโอน ก็กรมที่ดินก็ต้อง ถูก ตั้งข้อหาแต่ต้นว่าการโอนที่ไม่ชอบมาแต่ต้นเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของวัด ที่ได้รับคืนไป วัดก็ต้องคิดว่า วัดจะ รับทรัพย์สินไปขายต่อหรือรับ วัดจะเอามาให้เช่า เพื่อเป็นการชดเชยความเสียหายหรืออะไรพวกนี้แล้ววัดก็มีรายได้อันนี้แล้วแต่ ไม่มีปัญหาแต่ละคนเราไม่รู้ว่าออปชั่นจะออกมายังไง แต่ว่า ทางอัลพายรับได้ทุกสถานการณ์เพราะเราไม่ยึดติด ทุกอย่างเราถือว่าเรา ได้มาโดยสุจริตเพราะไม่ได้เป็นผู้ได้มือแรก เป็นผู้ได้มือที่สอง นะฮะ บางคนก็หาว่าเราไปโกงวัดมาซึ่งเราไม่รู้เรื่องมาซื้อมาทีหลัง ไม่ได้เป็นคนซื้อมาก่อนนะครับ
การที่ท่านประกาศวันนี้ฮะว่านายกอิงจะเป็นกองหน้าท่านคอยสนับสนุนนะฮะและเมื่อกี้ท่านก็พูดถึงว่ามีขาประจำจ้องอยู่เยอะฮะตรงเนี้ยต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวจะเชิญข้าพเจ้ามากินไวน์กันหน่อย มากินน้ำเปลี่ยนนิสัยกันหน่อย เผื่อนิสัยจะเปลี่ยนใหม่ ไม่เป็นไรถ้ายินดีนะแต่ถ้าไม่มาก็แล้วไปถ้ามาก็พร้อม
นี่นะคะคุณทักษิณเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเชิญขาประจำมากินน้ำเปลี่ยนนิสัยกันหน่อยน้ำเปลี่ยนนิสัยที่เรานึกถึงนี่มีอยู่น้ำเดียวเลยนะ
อยากกินไวน์
<laughs> นะคะซึ่งคุณทักษิณก็บอกว่าเนี่ยไม่ได้กังวลเรื่องนี้แล้วนะคะก็ว่ากันไปนะก็ เดี๋ยวติดตามดูเพราะว่าคุณทักษิณตอนนี้ก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงของฝั่งพรรคเพื่อไทยแล้วก็ยังอยู่ที่พื้นที่อีสานแต่เราย้อนไปดูพรรคอื่นเมื่อวานนี้ก็หน่อยไหม
เมื่อวานนี้ก็ถือว่าคึกคักมากๆเลยนะคะทางฝั่งของพรรคประชาชนนั่นเองค่ะมีการขึ้นเวทีปราศัยใหญ่นำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็มีคุณรังสิมันต์โรมนะคะมาด้วยคุณชุติมาคชพันธ์และอีกหลายๆท่านเลยเพื่อมาช่วยนายแพทย์เลอศักดิ์ลีนะทิติกุลหมอโอผู้สมัครนายกอบจ.ภูเก็ตหมายเลข2ช่วยหาเสียงนั่นเองค่ะครั้งนี้นะคะคุณพิธาก็บอกว่าขอเสียงคนภูเก็ตหน่อยเร็วบายดีไหมคิดถึงอย่างแรงเลยนี่นะคะก็สำเนียงแบบ
ค่ะ คนใต
ต้องใต้หน่อยนะเพราะว่าภูเก็ตนะคะแล้วก็บอกว่าน่าจะเป็นเวลาครบเกือบ1
้ค่ะ
ปีแล้วครับที่พี่ชายของผมคุณหมอโอเลอศักดิ์เปิดตัวว่าที่เป็นผู้สมัครนายกอบจ.ของภูเก็ตผมก็เป็นหนึ่งในสมัยการนำที่ยังเป็นอดีตก้าวไกลลงพื้นที่มาช่วยเปิดตัวเขาและบอกกับพ่อแม่พี่น้องว่าคนนี้คือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของเกาะภูเก็ตก็บอกไว้เลยนะบอกไว้แล้วด้วยว่าภูเก็ตเด็ดทั้งเกาะเขาเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเพราะวันนี้พี่น้องก็เห็นแล้วว่าสสเขตทั้ง3เขตเป็นของอดีตพรรคก้าวไกลและปัจจุบันก็ยังอยู่ในพรรคประชาชน แล้วก็บอกอีกนะคะว่าท่านลืมเบอร์อื่นไปได้เลยจำเบอร์เดียวก็คือเบอร์2นั่นเอง
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเราจะพัฒนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะโดยบอกว่าภูเก็ตนั้นมีศักยภาพที่ดีมากๆมากๆเลยทีเดียวนะคะอยากจะให้ไปถึงเป็นบล็อกเชนเลย
นี่ก็คือพรรคประชาชนตอนนั้นที่เขาเป็นอดีตพรรคก้าวไกล เขาก็ได้สสมายกจังหวัดไงได้คะแนนเยอะด้วยนะคะ
ครั้งนี้ก็เรียกร้องให้ประชาชนสนับสนุนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายนะคะก็คือหมอโอนั่นเองค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเวทีพรรคประชาชนเนาะรู้สึกว่าคุณใบภูสสใบภูคนภูเก็ตก็คือคุณโลมก็ไปด้วยนะคะ ก็เราก็นำเสนอกันในช่วงของบรรยากาศการ จะเลือกตั้งนะคะ ท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้น1 กุมภาพันธ์ในวันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์นี้เองนะคะท่านผู้ชม
ดูคลิปจบแล้วใช่ไหมคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Matichon TV ด้วยค่ะ